สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแอนและคุณครู
คุณครูหงค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาพบกันเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปทบทวนคำคล้องจองที่เด็กๆเคยท่องกันก่อนรับประทานอาหารค่ะ ยังจำได้ไหมเอ่ย
จำได้ไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
คำคล้องจอง อาหารของเรา อาหารของเรา ต้องเอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม กินเนื้อกินปลา แทนยาขมขม กินข้าวกินขนม อบรมเรื่องกิน กินของดีดี ที่มีวิตามิน และมีโปรตีน เลือกกินเถิดเอ๋ย ประโยชน์ของอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน ประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ นม และถั่ว ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย สร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต ประกอบไปด้วย ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก และมัน เป็นแหล่งพลังงานหลักของระบบประสาทและสมอง หมู่ที่สาม เกลือแร่ ประกอบไปด้วยผักต่างๆ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต สร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยปกป้องกระดูกแตกหัก และป้องกันฟันผุ หมู่ที่สี่ วิตามิน ประกอบไปด้วยผลไม้ต่างๆ ช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรค ช่วยในระบบย่อยอาหาร และการขับถ่าย หมู่ที่ห้า ไขมัน ประกอบไปด้วยไขมันจากพืชและสัตว์ ช่วยในการดูดซึมของวิตามินบางชนิด ช่วยป้องกันการบาดเจ็บของอวัยวะภายใน ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย นอกจากเด็กๆจะต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่แล้ว เด็กๆต้องอย่าลืม ดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้ว เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆดูคลิปจบแล้ว ทีนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า อาหารแต่ละหมู่มีประโยชน์อย่างไรบ้าง และวันนี้นะคะครูแอนและก็ครูหงก็เลยอยากจะชวนเด็กๆมาวาดภาพผักผลไม้ที่ตัวเองชอบค่ะ ของครูหงก็จะเป็นนี่เลย แครอทค่ะ
ของคุณครูแอนนะคะ เป็นรูปแตงโมค่ะ
เด็กๆอย่าลืมนะคะ เลือกภาพผักผลไม้ที่ตัวเองชอบคนละหนึ่งอย่าง วาดภาพระบายสีแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะคะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูแอนและคุณครูหงต้องลานักเรียนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ